สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงนะครับทุกๆท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในคลิปนี้กันแล้วนะครับอ่ะนั่นแหละนะฮะเลขสามตัวบนออกคล้ายๆกันนะครับนี่ เลขออกเหมือนกันเลยนะฮะออกเก้าเก้าก็มาเก้าเก้าเหมือนกันนะครับซึ่งนั่นแหละที่ผมบอกว่าแปดกับเก้าเนี่ยน่าจะมาในหลักหน่วยนะครับก็มาในหลักหน่วยจริงๆด้วยนะฮะก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะเสียดายสามนะสามไม่มีเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะก็ยังดีนะก็มาตามมาต่อในตรงนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดสามตัวนี้ออกเก้าแปดเก้านะก็จะมาตามในที่ออกเก้าแปดเก้าด้วยนะครับผลล่าสุดนะฮะออกไปที่ในสี่ สี่ สี่ เก้า เก้า แปด เก้าเนี่ยแหละนะเลขออกเหมือนเหมือนกัน นะครับอ่าส่วนในตรงนี้นะครับถัดมาก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ สอง ศูนย์ ถัดมาจากในตรงนี้ก็จะเป็นในที่ในแปด ศูนย์ เจ็ด สาม แปด ศูนย์ เออเนี่ยออกเก้าเก้าหรือจะมาออกเจ็ด สาม แปด ศูนย์นะครับนะแต่ที่แน่ๆเนาะ เห็นมีศูนย์นะอืมอันนี้มีเก้า เก้าเนาะก็มาเก้า นี่มีศูนย์ ศูนย์นะจะมีศูนย์หรือเปล่าในล่าสุด นะครับในตรงนี้ก็มีแปดอยู่เนาะก็ถัดมาตรงนี้ก็เป็นในที่ในศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า สาม เจ็ดอืมนะ แต่ที่แน่ๆนั่นแหละนะ ศูนย์นะครับเนาะ ศูนย์ก็เก้าอ่านี่มีเก้าด้วยเนาะ ศูนย์กับเก้านะครับ ในวันนี้อ่าหรือจะอาจจะออกศูนย์ แปด แปด ศูนย์เหมือนกันกับในตรงนี้หรืออาจสอง ศูนย์ นะครับก็ลองนำไปพิจารณากันนะครับแต่มันก็นะเออมันออกเบิ้ลนะเนี่ย อ่ะส่วนล่าสุดนะครับมาดูในเลขที่ออกสามตัวบนนะครับเพราะว่าในงวดล่าสุดนี่ออกไปนะฮะในที่ในสี่ สี่ สี่ เก้า เก้า แปด เก้า ก็ไปดูเลขที่ออกเก้าแปดเก้านะครับในที่ในบนนะครับจะเป็นเก้าเก้าแปดหรือจะเป็นแปดเก้าเก้านะครับเนาะอ่ะก็ก่อนหน้านี้นะฮะออกไปที่ในห้า สี่ สอง เก้า แปด เก้า นี่ เก้าแปดเก้าเหมือนกันนะอันนี้ไม่นานนะครับออกไปไม่นานเดือนเดือนที่แล้วนะฮะ ถัดมานะครับก็จะออกไปในที่ในหนึ่ง แปด สาม สาม หก สองอืม หรือว่าจะออกเปิ้ลนะ อ่ะนั่นแหละนะครับ ก็ไปดูในก่อนหน้านี้นะครับก็ออกไปในที่ในสาม สอง เก้าแปดเก้าเก้า อ่าอันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับเก้าแปดเก้าเก้านี่นี่ แปดเก้าเก้าเก้านี่ นะครับส่วนในงวดถัดมานะครับออกไปที่ในสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด อืมนะ นี่ก็สามสามอันนี้หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะอืมเลขอาจจะออกแปลกๆนะครับ แล้วก็อีกสักช่วงหนึ่งนะครับเนาะ ก็ออกไปนะครับก็จะเป็นในที่ในเก้า เก้าแปด เก้าแปดเก้าเก้า แล้วก็ถัดมาเป็นเจ็ด หกสี่ห้า สามเจ็ดนะครับ อ่ะนั่นแหละนะฮะแต่เท่าที่ดูตรงนี้แล้วนะครับถ้า ดูเลขเด่นเนี่ย ก็ติดหกกับเจ็ดไว้แล้วกันนะครับเนาะ หกกับเจ็ด อ่าเมื่อกี้เก้ากับศูนย์นะอาจจะมาจับคู่กันก็ได้ นะครับ ถือว่ามันจะออกออกออกเลขเดิมนะครับเหมือนในที่มันออกในตรงนี้นี่มาเก้าเก้านี่ นะครับหรือว่ามันจะออกสาม สามอ่ะ หก สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้าหรือสาม เจ็ดเนี่ยเนาะ ก็ไม่แน่นะครับเนาะอืมก็ก็ก็ลองนำไปติดติดไว้แล้วกันนะครับแต่ถ้านำในตรงนี้มาลดแต้มนะครับ นี่ก็ได้เลขเด่นเหมือนกันนะครับ นำในหลัก หลักหมื่นนะฮะอืม หลักหมื่นก็คือสี่นี่ มาลดแต้มเป็นสี่สาม อ่ะมาสามนี่ อันนี้สองลดแต้มไปเป็นหนึ่งนี่มาหนึ่ง แปดลดแต้มไปเป็นเจ็ดนี่มาเจ็ด นะครับเนาะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยสี่ ลดแต้มไปเป็นสามเนี่ยเนี่ยหรือเนี่ยเหมือนในตรงนี้เลย นะครับหรือว่าจะเด่นสามนะครับในงวดนี้ เนาะ อ่าลองจับคู่นะครับเนาะลองจับคู่อืมเนี่ยในในในตรงนี้ก็มีสาม สามเหมือนกันเนาะ ที่น่าสนใจเลยนะครับก็จะเป็นในที่ในสามเจ็ด สามหกสาม ศูนย์แล้วก็สามเก้าเนาะ อาจจะเป็นในหก หกเจ็ดหกศูนย์ หกเก้าเนาะ ถ้าเจ็ดนี่ก็จะเป็นในที่ในเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า เนาะเออนี่แหละล่าสุดนะครับ ก็นำไปจับแล้วกันนะครับเนาะ ถ้าเก้ากับศูนย์ เหมือนเดิมเลยในตรงนี้ถ้าถ้าเก้ากับศูนย์มานะครับก็หน่วยนะครับ หน่วย ยี่สิบเจ็ด นี่ หน่วยนะครั้งก่อนก็แปด เก้า เก้าก็มาหน่วยนะล่าสุดนี่ เก้ากับศูนย์นะก็มาหน่วยก็เท่าสังเกตดูจากนี่นี่ศูนย์ ศูนย์นี่เก้าเนาะอืมถ้าต่อจากในตรงเนี้ยนะครับ นี่แหละ เก้ากับศูนย์ไว้ในหลักหน่วยก็คงเป็นนี่แหละนะลองลองจับลองซื้อไว้ตรงๆดูแล้วกันนะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมานี่ก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับเนาะอ่ะสำหรับในนะครับในสูตรล่าสุดนี่ก็มีสูตรที่เข้าก็มีนะฮะสูตรที่หลุดก็มีนะโดยเฉพาะในสูตรสามตัว นะครับ ไม่ถูกเลยนะฮะอ่ะไม่ถูกก็ไม่ใช้นะครับไม่คำนวณต่อนะครับสูตรนี้ก็ อ่ะ สองงวด งวดที่แล้วก็มาสองตัวเด่นอยู่เนาะแต่ในงวดนี้ ไม่มาสักตัวเลยนะครับ แล้วก็ในสูตรที่หลุดก็จะมีในสูตร สองตัวเนาะ สูตรบรรลุดก็ก็ไม่ทำนะครับเนาะอืม นี่สูตรนี้นะฮะ มันก็ยังมีเลขเด่นมาอยู่เนาะ อันนี้ก็เก้ากับแปดก็มาแปดอยู่เนาะ มาเก้ามาแปดมันออกเลขเบิ้ลนะครับเนาะอืมเนี่ย สูตรนี้ในงวดที่แล้วเข้านะครับ พอมาในงวดถัดมานี่ก็ก็ไม่เข้านะครับเนาะ ช่วงเวลาสูตรเนาะเข้าบางหลุดบางสลับปะปนกันไปแล้วกัน นะครับเนาะ ในหลักหน่วยบนล่างเนาะสามสี่ห้าเนาะ นี่ งวดแรกเข้านะครับพอมาลงมาในงวดถัดมาเนี่ยก็หลุด ก็คงได้ตามต่อนะครับสูตรไหนที่มันใกล้เคียงนะครับอ่าสูตรเลขวิ่งก็ ก็ถือว่ามาอยู่สูตรเลขวิ่งสูตรที่สองนะมาสูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งนี่หลุดนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวได้ตามกันในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ